ผมใจร้อนแล้วไม่ตั้งใจในการเรียนครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีสติในการเรียน และการฟังคุณครูที่สอนครับ หลังจากที่ผมได้นั่งสมาธิกับสวดมนต์ผมก็รู้สึกว่าใจเย็นลง การสวดธรรมจักรทำให้ผมได้บุญในทุกๆวัน
ผอ.ให้สวดธรรมจักรก่อนเรียนและนั่งสมาธิก่อนเรียนค่ะ หนูจึงมีสมาธิมากขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะได้เกรด3ช่วงนี้ก็ได้เกรด4ค่ะ
เอวัมเมสุตัง
เสียงสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ขับขานดังกังวานไปทั่วพื้นที่โรงเรียนวัดวังหว้าจังหวัดพิจิตรในทุกๆเช้าก่อนเข้าเรียน ซึ่งเป็นกิจวัตรที่คุ้นเคยของผู้คนในละแวกนี้ที่ได้สดับฟัง ซึ่งกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นี้คือนโยบายของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพิธิการโพรงจันทร์สืบสานมาจากท่านผู้บริหารเดิม และรับดำเนินการต่อยอดอย่างเข้มข้น คือจัดกิจกรรมนี้เป็นกิจวัตรประจำวันช่วงก่อนเข้าเรียน รวมไปถึงกิจกรรมสมาธิต้นคาบเรียนที่ทุกห้องทุกชั้นได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง ซึ่งนโยบายนี้เกิดขึ้นจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรพิจิตรได้เชิญชวนโรงเรียนในเขตพื้นที่ได้เข้าร่วมโครงการฝึกสมาธิต้นคาบเรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเรื่องสมาธินำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนให้ดีมากขึ้น และเป็นการปลูกฝังศีลธรรมตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาลงสู่ใจของคณะครูและนักเรียนครับ
จากเดิมทีคือที่เนี่ยโรงเรียนวัดวังว่าเข้าร่วมโครงการอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปี 2560 นะคะ ซึ่งผอ.มาปี 62 ก็รับช่วงต่อ ตอนแรกเลยสวดธรรมจักรภาษาเหมือนแบบภาษาแรปเลยเนาะ เร็วมากฟังไม่ทัน เราก็ปรับใหม่ให้ช้าลง แล้วก็ คุณครูตอนแรกก็อยู่ด้านหลัง ยืนมั่งคุยมั่งก็เลยปรับใหม่โดยให้คุณครูมานั่งข้างหน้า สวดไปพร้อมกับนักเรียน ส่วนสมาธิต้นคาบเรียน ปกติเขาก็ทำอยู่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่เป็นระบบเท่าที่ควร จากเดิมอาจจะมีแค่บางช่วงเช้ากลางวันภายหลังมาก็คือให้นั่งทุกคาบเรียน แล้วก็คุณครูก็ให้มานั่งรวมกันที่ห้องประชุม ทุกเช้าแล้วก็นั่งไปกับนักเรียนไปพร้อมๆกันทุกวันค่ะมีการประชุมกันทุกเดือนเราก็จะพูดในที่ประชุมทุกครั้ง การนั่งสมาธิมีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเองด้วย เราได้ทำบุญแบบง่าย ไม่ต้องใช้เงินเลย แล้วกับนักเรียนก็คือเราจะพูดในตอนเช้าทำกิจกรรมเสร็จแล้วเราก็จะพูดถึงว่าประโยชน์มันเกิดกับตัวเองนะ มีสมาธิมีสติเวลาเราเรียนหนังสือ เราก็จะได้เรียนรู้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมาธิต้นคาบเรียนพร้อม 3 4 ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ เยี่ยม ให้เพื่อนๆช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้ให้ตรง จัดสมุดหนังสือให้เป็นระเบียบ เตรียมตัวนั่งสมาธิกันค่ะ ให้เพื่อนๆปรับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายร่างกายทุกๆส่วนจนรู้สึกว่าสบาย จากนั้นค่อยๆหลับตาลงช้าๆ หลับตาเบาๆ พอให้มีแสงสว่างก็เข้าไปได้ ถ้าเราหลับตาถูกวิธี เราจะรู้สึกว่าสบาย และจะชอบการนั่งสมาธิ ขณะนั่งสมาธิ หากมีเสียงอื่นดังขึ้นมา ก็ไม่ต้องสนใจ ให้หลับตาและอยู่กับความรู้สึกที่สบายๆต่อไปเรื่อยๆ ใครที่ยังมีกำลังสมาธิไม่มาก อาจเผลอลืมตาขึ้นมา เมื่อรู้สึกตัวก็ให้หลับตาเบาๆลงไปใหม่ ก็จะทำให้เรามีกำลังสมาธิเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ตอนแรกรู้สึกว่ามันน่าจะวุ่นวาย มันน่าจะยุ่ง ไหนจะนั่งสมาธิต้นคาบ ไหนจะสวดธรรมจักร เอ๊ะ มันจะไปเบียดเวลาเรียนหรือเปล่า ปรากฏว่าก่อนที่ผอ.จะมาเนี่ยค่ะ หยุดทำไปสักประมาณเดือนหนึ่งได้อะค่ะ กลายเป็นว่าหนึ่งทำไมรู้สึกเด็กดื้อขึ้น ผลการเรียนต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ค่อยโอเค การเรียนรู้ของเด็กลดลงผอ.ท่านก็เลยมีนโยบายให้ช่วยกัน แล้วก็ช่วยส่งเสริมพัฒนากระตุ้น ซื้อลำโพงให้ ซื้อแฟลชไดรฟ์แจกทุกห้องเรียนผอ.สนับสนุนเลยว่า อยากให้ทำแบบจริงจัง จากที่ไม่ชอบอะกลายเป็นเอ๊ะ เช้าขึ้นก็จะมาสวดมนต์ละ ติดสวดมนต์ละ พอหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งอะผลการเรียนของนักเรียน ปรากฏว่าสถิติมันขึ้น
แรกๆเลยก็คือเริ่มไปอาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเรานั่งไว้ก่อนแล้วอย่างน้อยเดินไปเนี่ยเหนื่อยพอเหนื่อยได้นั่งพักแล้วได้หลับตาลงสักนิดนึงเด็กจะดื้อหรือไม่ดื้อเราสั่งแล้วเขาจะทำหรือไม่ทำก็ปล่อยก่อนบางคนถ้าดื้อเราก็ปลือตามองแล้วก็ นิดนึงกระแอมเสียงนิดหน่อยแล้วเขาก็จะรู้แล้วแต่ก็ทำไปเรื่อยๆก็จนเคยชินเหมือนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนไปแล้วเคยมีนะคะว่าคุณครูช้าไปช้าอะไรเงี้ยค่ะ พอไปถึงก็จะสอนเลยเขาบอกครูขายังไม่ได้นั่งสมาธิเลยค่ะ เลยบอกเอางั้นรีบนั่งก่อนนี่ก็คือความรับผิดชอบของเด็ก
ให้เพื่อนๆ ปรับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายร่างกายทุกๆส่วน จนรู้สึกว่า
กิจกรรมสมาธิต้นคาบเรียนนี้ ทีมงานยืนยันได้เลยว่าทำทุกต้นคาบเรียนและทำทุกห้องทุกชั้นจริงๆครับ รวมถึงชั้นเล็กสุดอย่างน้องอนุบาล เพราะเสียงเจ้ยเจ้าที่กำลังท่องขั้นตอนการนั่งสมาธิต้นคาบเรียนอยู่นี้ ก็แสดงสัญญาณบอกว่าน้องๆพร้อมนั่งสมาธิกันแล้วครับ เรามาร่วมหยุดใจทำสมาธิไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
เด็กที่เนี่ยค่ะเขาจะได้นั่งสมาธิตั้งแต่อนุบาล2เลยเขาจะรู้ว่าในทุกๆวันเขาจะต้องทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วค่ะอย่างเวลาเขาไปร่วมกิจกรรมเนี้ยค่ะเขาก็จะนั่งริมแถวขวาสุดแล้วที่เหลืออีก 5-6 แถวก็เป็นพี่ๆหมดเลยอะค่ะถ้าพี่ๆเขาเรียบร้อยเด็กๆเขาก็จะมองว่าพี่ๆเขาสามารถทำได้นะเขาก็จะทำตามพี่ๆอะค่ะมีกิจกรรมอะไรเขาก็เลยจะสามารถทำตามพี่ๆได้เลยอย่างเทอมแรกค่ะเขาก็อาจจะมีความตั้งใจที่แบบยังไม่มากพออะไรเงี้ยค่ะหลังจากได้ฝึกฝนมากขึ้นโตขึ้นเทอม2เนี้ยค่ะจะดีขึ้นความตั้งใจเรียนการตอบคำถามต่างๆความจดจ่อในการทำสิ่งต่างๆอะค่ะได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสังเกตได้ท่านผอ.เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากเลยค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูโรงเรียนว่าแทบทุกคนเลยท่านผอ.เขาก็จะมีการนิเทศมีการติดตามมีการประเมินก็จะทำให้เรารู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำในสิ่งนี้ต่อไปค่ะและทำให้ดีขึ้น
เครื่องมือบันทึกผลการนั่งสมาธิในทุกๆวันนี้คือเพจ Facebook ของโรงเรียนวัดวังหว้าจังหวัดพิจิตรนั่นเองครับ เป็นการประยุกต์ใช้สื่อโซเชียลได้อย่างสร้างสรรค์ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นลำดับสุดท้าย ซึ่งคณะคุณครูทุกท่านจะบันทึกภาพและอัปโหลดรูปภาพการนั่งสมาธิต้นคาบเรียนขึ้นสู่เพจ เพื่อเป็นการบันทึกและประเมินผล อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงคณะผู้ปกครองให้ได้เข้ามามีส่วนร่วมอีกด้วยครับ
หลานเขาเรียนได้ดีเลยนะ เกรดเขา3กว่าเลยค่ะ ผลของการที่เขาได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนคาบ ขนาดตอนช่วงโควิดน่ะ เรียนออนไลน์นะ คุณครูยังให้ซูมมาเรียนซูมอ่ะนักเรียนนั่งสมาธิก่อนคาบ คุณยายก็อยู่ด้วยสนุกไปกับเขาเลยดีนะ ที่ให้เด็กเขามีสมาธิจากที่ว่าสอนยากก็ง่ายขึ้น
ลูกเราเรียนดี มีความรับผิดชอบมากขึ้น นิ่งขึ้น พูดง่ายขึ้น ให้เขาเลี้ยงน้องได้ คือแม่ปล่อยได้เลย ไม่มีภาระเลยตั้งแต่ที่น้องได้นั่งสมาธิอะค่ะ รู้สึกดีมีความสุขตรงที่ว่า จากปกติอะถ้าไม่มีกิจกรรมแบบนี้อยู่บ้านปุ๊บก็ต่างคนต่างอยู่โทรศัพท์คนละเครื่องเนี่ยมันคือแยกกันหมด แต่พอน้องเขาไปบอกปุ๊บแม่มีอย่างนี้อย่างนี้นะ เป็นยังไงลองสอนแม่สิเขาก็จะบอกน้องเขาว่า เวลานี้นะ นั่งสมาธิเขาจะฟังพี่เขาแม่ก็จะอยู่ด้วย พอพี่เขาได้แล้วก็น้องเขาก็จะได้นิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมสมาธิต้นคาบเรียนของโรงเรียนวัดวังหว้าจังหวัดพิจิตรมีดังต่อไปนี้ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างความเข้าใจให้แก่คณะคุณครูเพื่อนำความร่วมมือขับเคลื่อนกิจกรรมได้ในทุกห้องเรียน กำหนดเป็นกิจกรรมประจำวันเพื่อให้นักเรียนได้คุ้นเคยและปลูกฝังนิสัยรักการสวดมนต์และการนั่งสมาธิ ผู้บริหารโรงเรียนและคณะคุณครูทุกท่านในโรงเรียนร่วมทำไปพร้อมกับนักเรียนทุกครั้งเพราะตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ใช้เพจ Facebook เป็นเครื่องมือบันทึกและประเมินผลด้านการดำเนินกิจกรรมรวมถึงประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครองให้รับทราบและเข้ามามีส่วนร่วม ท่านผู้อำนวยการสนับสนุนอุปกรณ์และบริบทจำเป็นเพื่อการดำเนินกิจกรรมเพื่อให้ทำได้อย่างราบรื่น
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของป.1 RT นะคะป.3 NT แล้วก็ป.6 ONET ซึ่งผลที่ได้ก็คือสูงกว่าระดับประเทศนะคะทุกปีตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะตัวคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงผอ.เองเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้แต่ละโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ผู้บริหารฝึกให้นักเรียนและก็คณะคุณครูเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมไปด้วยกันแล้วจะทำให้เกิดผลประสบความสำเร็จอย่างเช่นกับโรงเรียนวัดวังว่าค่ะ
ผลสัมฤทธิ์รูปธรรมชัดเจน คือผลการเรียนของนักเรียนอยู่เหนือเกณฑ์มาตรฐาน รวมไปถึงพฤติกรรมที่ว่านอนสอนง่ายมากขึ้น เพียงแค่ใช้เวลาหยุดใจก่อนเรียน 5 นาทีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ เป็นเวลาที่ลงทุนน้อย แต่กลับคืนกำไรมาสู่ตัวเด็กนักเรียนอย่างมหาศาล ซึ่งโรงเรียนวัดวังว่าจังหวัดพิจิตร คือหนึ่งในโรงเรียนต้นแบบที่ได้พิสูจน์แล้วว่า สมาธิคือเคล็ดลับแห่งความสำเร็จแต่เคล็ดลับนี้จะสำเร็จได้ก็ต้องเริ่มลงมือทำ แล้ววันนี้คุณนั่งสมาธิแล้วหรือยังครับ